สวัสดีครับทุกคนครับ ช่วงนี้ก็ยังมีหลายคนสอบถามกันเข้ามานะครับว่าทำไมเข้าเกมไม่ได้ สอง วันแล้วนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมอย่าว่ากันไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะครับช่วงนี้ยังเป็นช่วงปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่ออัปเดตเป็น PES สองพันยี่สิบเอ็ด ยาวๆนะครับเปิดอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ สิบห้า ตุลาคมไม่รวมเลื่อนนะครับอ่ะในระหว่างนี้เราก็มารับชมการแข่งขัน BCL ย้อนหลังนะครับซึ่งเป็นคู่ที่ผมอาจจะยังไม่ได้นำเอาออกมาให้รับชมกันนะครับแล้วคู่นี้น่าสนใจครับเป็นแชมป์เก่าเจอกันนะครับระหว่างคุณมังนะครับพบกับคุณเลียวนะครับสนุกแน่นอนครับไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับ ผมเรียว ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมมัง เจ อาร์ มาจากขับดก็อตครับ วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ได้เจอน้องเลียวแชมป์ซีซั่น ยี่สิบสาม นะครับ เคยได้ดูคลิปน้องเลียวซีซั่น สิบหก นะครับ โคตรมันครับ ฝากชมฝากเชียร์ด้วยนะครับ มันแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
แม่สุดยอดจริงๆ เอาละครับ มาดูรายชื่อนักเตะกันก่อนนะครับ ฝั่งคุณเลียวก็ สี่ สาม หนึ่ง สอง เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับ แล้วใส่เซนเตอร์แบ็กมา สี่ คนนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ เวอร์จินฟานไดมัตไทเดลิก แล้วก็คาริสปูโยครับ มิดฟิลด์ตัวรับก็ใส่มา สาม คนนะครับ ปาติกเวล่า เดวิดเบคแฮม แล้วก็แฟรงค์ไลการ์ดครับ ลุดกุลิตนะครับ ยืนเป็น เอ เอ็ม เอฟ ส่วนคู่ซูน่าก็เป็นเฟอร์นันโดตอเรสกับคาวไฮลูมินิเก้ครับ เอาละครับ ตัวโหดทั้งนั้นแผนโหดตัวโหดครับ ส่วนคุณมังนะครับก็ใช้แผนเดียวกันนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นปีเตอร์เช็คนะครับเซนเตอร์แบ็กสองคนนะก็มีลาเฟวารานกับโซแคมเบลครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสครับแบ็กขวาใช้เป็นฟานส์เบคเคนบาวเออร์ยืนเป็นแบ็กขวานะครับ ดี เอ็ม เอฟ สองฝากข้างนะฮะก็มีเอสซิบันคัมเบโซกับปาติกเวล่าครับส่วนตรงกลางตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับพอลสโคตัวลุกเป็นเลียโนเมสซี่ครับส่วนคู่ซูน่าก็เป็นคาวไฮลูมินิเก้ยืนคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดตันหนึ่งร้อยสองนะครับมีแต่ตัวโหดๆฮะซีซั่น
Aqui nos arredores do estádio.
นี้เป็นซีซั่นฟรีสไตล์อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่
Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times
ว่าค่าพลังทีมไม่ให้เกิน สี่พันห้าร้อย ครับเอาละครับเกม เริ่มครับทางฝั่งของคุณเลียวเป็นผู้
em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo.
เขี่ยลูกเล่นก่อนนะ ครับบุกจากซ้ายไปขวาได้ยิงเลยครับแม่
A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho
ทักทายก่อนเลยครับ ผมจากการยิงไกล เฟอร์นันโด ตอเรสครับ ยังติด เซฟของปีเตอร์เช็คครับเป็น
desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado.
ลูกเตะมุม ตั้งเป็นปู่เบคเคนบาวเออร์นะครับเป็นผู้เตะมุมครับจะโยนหรือเปล่าอ้าวมีสูตรหรือเปล่าครับกุลิตพลิกพลิก
Um templo do futebol. É um palco perfeito para o Gullit!
หลบคาร์ลอสได้พลิกอีกทีหนึ่งได้ยิงครับแต่ว่าไปติดบล็อกของเวียร่าครับคุณเลียวก็มากับชุดโมเดลเสื้อสีชมพูนะครับโมเดลของชัยนาทฮอนบิลนะฮะส่วนคุณมังก็มากับชุดเอ่อเสื้อสีน้ำเงินนะครับผมของการท่าเรือ เอฟ ซี ครับอ้าวเปลี่ยนเป็นเบคแคมดีกว่าครับแต่ว่าก็เรียกออกไปครับกุลิ
Cobraram escanteio curto demais.
ตรับบอลสั้นๆเหมือนเดิมครับกุลิตโยกแล้ว เปิดด้วยซ้ายเข้าไปตอเลสได้โคกครับแม่ค่อนข้างเบานะครับไปเข้า
Gullit cruza. Defendeu!
มือของปีเตอร์เช็คครับ
Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem.
ห้านาทีแรกยังเป็นของคุณเลียวครับอ้าวส่งคืนหลังครับปีเตอร์เช็คเอ้า โอ้ยพยายามจะเคลียร์ครับไปฉลับ คาร์ลอสแล้วเป็นบอลของ คุณเลียวแต่ว่ามันกด
Tava bem ali, tomou a bola.
ส่งไปแล้วนะฮะกดยกเลิกไม่ได้ครับเอาละฮะได้ตั้งตัวบ้างครับคุณมัง
Oh.
เคาะขึ้นมาตรงกลางครับตามสไตล์ของซานโตสแล้วนี่ตั้งใจตั้งปู่บาวเออร์เป็น
Vieira.
อาร์ บี นะฮะเพื่อจะให้เติมเกมรุกด้วยนะครับผมยัดไปตรงกลางครับ
Messi. Scholes.
ลู มินิเก้มาที่โรเบโตคาร์ลอสครับเติมแล้วโยนเข้าไปน่ากลัวทีเดียวเข้าไปเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห
Mandou a bola ali pela esquerda. Jogou, ganhou
โอ้ทำเกมรุกครั้งแรกแล้วเข้าเป็นประตูไปเลยครับลิโอเนลเมสซี่โอ้โหแล้วคนที่โขกเนี่ยเป็นเมสซี่ครับท่านผู้ชม
Subiu bonito, cabeceou com os olhos abertos.
แม่ สอดขึ้นมาหม่งได้ยังไงก็ไม่รู้ฮะ
Olho aberto, técnica fina,
โอ้โหเซนเตอร์แบ็ก สี่คนของคุณเลียวพลาดให้กับเมสซี่ได้ยังไงครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับ
belo gol de cabeça.
นี่นะฮะ แบ็กซ้ายขวาเนี่ยตั้งเป็น แอล บี อาร์ บี นะฮะฝั่งของคุณมังเพื่อให้มีส่วนร่วมกับเกมรุกด้วยครับดูครับเป็นโรเบโตคาร์ลอสครับเติมขึ้นมาเปิดด้วยซ้ายเข้าไปอือหือฟานได ฟานไดประกบเมสซี่อยู่นะครับแต่ว่าไม่ขึ้นนะฮะ ดูครับ ตอนแรกขึ้นมาทางขวาทางบาวเออร์นะครับเปลี่ยนแกนมาด้านซ้ายที่โรเบโตคาร์ลอสครับแล้วโยนสวยมากครับโค้งไปเมสซี่โฉบขึ้นมา มงครับหนึ่งศูนย์ครับ
Mas já não tem nem vinte minutos de jogo, já está perdendo assim a partida.
คุณมังขึ้นนำคุณเลียวไป แล้วอ้าวแล้วดูจังหวะนี้ก่อนครับเฟอร์นันโดตอเรสหลุดมาเลยครับ แตะแล้วหวดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
Quase vem a batida!
โอ้เอาคืนได้อย่างฉับพลันครับท่านผู้ชม จากจังหวะ
Do jeito que ele faz, parece até fácil.
เคลียร์ครับดูฮะเล่นกันหนึ่งคนสองคนสามคนครับเล่นกัน
Jogador todo obrigado para ajudar o goleiro.
สามคนแล้วแทงไปตรงนั้นเนี่ยจุดเกรงใจระหว่าง
Tudo complicando.
ดี เอ็ม เอฟ กับ ซี บี ครับท่านผู้ชม โอ้โห ดูครับ เบคแฮมมาที่ลูมินิเก้เบิ้ลมาที่ตอเลสครับ แล้วแตะแล้วพยายามเบี่ยงตัวนะครับ เอียงตัวนิดนึงนะครับเพื่อจะยิงไปที่เสาแรกยัดไปตรงนั้นแหละครับปีเตอร์เช็ครับ ไม่ทันนะท่านผู้ชมเอา
Esse é o famoso momento psicológico para fazer o gol, Milton.
ละครับตีเสมอได้แล้วครับ โอ้โหเกม ค่อนข้างดุเดือดนะ
Tomaram, já foram buscar o outro gol.
ครับ แชมป์เก่าด้วย กันทั้งคู่
Enfim, tá tudo em aberto e esse time tá com moral para buscar mais coisa.
แล้ว ทั้งสองท่านไม่ว่าจะ ลงเล่นนัดไหนเนี่ยที่ออกคลิปมานะฮะถือว่า โอ้โหสุด มันด้วยกันเกือบทุกแมตช์นะครับ
Lá vem o time subindo para o ataque.
คามเบโซครับยัดไปที่ลูมินิเก้เล่นสั้นๆครับโรนัลโดแต่ว่า มาให้กับสโก
Lançamento por entre a Gol!
เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ดูเหมือนไม่ยากแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับผมการเจาะเกมรุกของคุณเลียวที่มีเซนเตอร์แบ็กสี่คนแล้ว
O time desempata de novo. Que tapa maravilhoso.
ต้องดูจังหวะ
A curva que a bola fez,
ดูสายตาของคุณมังด้วยครับ
foi a cereja do bolo.
มีทำชิ่งกันแต่ ว่าโรนัลโดเห็นส
Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer.
โคว่าง อยู่นะครับสอดมา แล้วเป็น จังหวะที่ไม่เหลื่อม
Foi um golaço, acaba
ด้วยนะฮะไม่ล้ำด้วยครับนิดเดียวครับ
indefensável para o goleiro.
แตะแล้วเลือกยิงได้เลยครับปั่นนิดนึงฮะเดลิกสไลด์แล้วไม่ทันครับท่านผู้ชม เอาละครับได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งครับสองหนึ่ง
Eles agora vêm por um gol.
จากพอลสโคโอ้โหคู่นี้เกมรุกระดับนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะมีแนวโน้มว่ายิงกันพุนทีเดียวครับท่านผู้ชมชัยชนะจะเป็นของใครครับใครจะผ่านเข้าไปรอบแปดทีมสุดท้าย
Vieira. Ronaldo.
เป็นจังหวะของคุณมังครับโรนัลโด ไหลมาให้กับลูมินิเก้แตะได้ครับปล่อยบอลไหลแล้วยิงหวดไปอีกแล้วโอ้โห
Tentou o passe. Passa a batida.
โอ้ยิงสามลูกเข้าสามลูกครับคุณมัง ดูครับ โรนัลโดแทงมา
Gol atrás do outro.
ดูฮะ รอจังหวะนิดนึงนะฮะแทงมาแล้ว โอ้โหลูมินิ
Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro.
เก้จังหวะแรกไม่เล่นบอลนะครับปล่อยให้บอลไหลแล้ว
Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-ataque perfeito enfiada.
วิ่ง ตามไปหวด ครับ เต็มข้อเข้าไป สามหนึ่ง อ้าวเคลียร์มาอีกแล้วครับเกือบไปเกือบไปฮะต้องระวังจังหวะเคลียร์
Segue o jogo, agora dois gols de diferença.
ของคุณเลียวให้ดี ครับ โอ้โหนี่
Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time que, olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso.
ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับยิงกัน ไปสี่ลูกแล้ว คุณมังมาแล้ว ครับ เวียร่า โรนัลโดครับด้านขวามีบาวเวอร์เติมขึ้นมาครับยังได้อยู่ครับมีเวล่าฝั่งของคุณเลียวมาพัวพันอยู่แต่ว่าก็ยังเล่นต่อได้ครับสโคสโคเล็งอยู่ครับเล็งแล้วไม่มีข้างหน้ามีขวางอยู่นะครับไม่มีมุมยิงต้องคืนแล้วเสียบอลไป
Gol. Jogou na frente para ver o que dá.
เลยครับ เป็นจังหวะของคุณเลียวครับตอเลสด้านซ้ายมีด้านขวามีจะไปเองหรือเปล่าครับไปที่ด้านขวาครับเข้ามุมของเบคแฮมแต่ว่าเลือกมา
Beckham. Beckham tentou a metida de bola.
ที่เวล่าครับ เวล่าเปิดด้วยขวาขึ้นโกครับตอเลสไม่ถึงครับมองเคียวมาก่อนแถวสองของคุณเลียว
Jogou por cima, ali no meio. Opa, tirou dali do jeito que deu.
ไม่มีครับ โดนสวนหรือเปล่าครับจังหวะนี้สโคไปที่เมสซี่ครับข้างหน้า
Gol.
ยังมีลูมินิเก้ครับแต่ว่าจ่ายแรงไปหน่อยครับฟันได้ไม่ขึ้นนะ
Vem o passe. Messi ficou com a bola na tentativa da enfiada.
ครับฟันได้กับเดลิกเนี่ยยืนค้ำไว้อยู่นะฮะ
Colou bem o lance, mas passou mal a bola.
เป็นจังหวะของคุณเลียว บ้างครับลูมินิเก้มาที่ตอเลสครับลูมินิเก้อีกทีหนึ่งครับตอเลสทีนึงครับพลิกแล้วจะ
Não teve sangue
ยกมาให้กับลูมินิเก้จังหวะสุดท้ายก็ไม่ผ่านครับ
Falou bem com o companheiro. Chutão pra frente.
โอ้โหนี่ชิงจังหวะกันสุดๆครับสโกสโกไป ด้านขวาครับเวียร่าเวียร่าฉีกออกไปนะฮะแล้วข้างในก็มีเมสซี่
Abriu o jogo lá na direita.
ครับมีเมสซี่ครับมุยมุมครับแต่ว่าเลือกมาตรงกลางลูมินิเก้จะไหลต่อแล้ว
Agora é com o Messi. Não tem dúvida nenhuma.
อ้าว เกมหยุดครับแต่ดูเหมือนว่าคนที่ฟาวจะเป็นคุณมังนะฮะ
Falta está marcada.
โอ้โห ดูครับลูมินิเก้กับเดลิกนะฮะ ไปปะทะกันแล้วเหลี่ยมของเดลิกดีกว่านะครับเสียฟาวไปครับคุณมัง กำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกครับสกอร์ยังอยู่ที่ สามหนึ่ง นะครับ ตัดเกมได้แล้วครับคุณมัง
Vieira.
เวียร่า รอโร นัลโดวิ่งไปครับโรนัลโดไปดวลกับฟานไดครับ
Procurou alguém ali na frente.
fake shot หนึ่งทีครับมีเติมขึ้นมาแต่ว่าเลือกเปิดไป ฉลับครับเป็นลูกทุ่มของคุณบังครับทดเวลาสองนาทีในครึ่งแรกครับ
Saiu pela lateral.
มาที่เวล่าครับข้างในมีแต่เลือกมาที่บาวเวอร์ครับจะเปิดหรือเปล่าครับจิม
Bola enfiada entre a marcação.
ต่อมาให้กับเวียร่าครับข้างในมีความหวัง อยู่ครับเปิดเข้าไปโรนัลโดโขกลูกนี้แม่
Cruzou para a área.
ไปเข้ามือกองอาริซอนครับ แม่ทิศทาง
O time conseguiu o contra-ataque.
เนี่ยใช้ได้นะครับแต่ว่าน้ำหนักค่อนข้างเบานะฮะโดนเบียดอยู่ด้วยนะครับ จังหวะสุดท้าย
Por aqui o juiz põe
ของโรนัลโดครับ
fim na primeira parte do jogo.
หมดเวลาครึ่งแรกครับดูสถิตินิดนึงครับคุณมังครองบอล
Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo.
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับยิง สามลูก เข้ากรอบสามลูกเป็นประตูทั้งสามลูกเลยนะครับ
Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí.
เดี๋ยวต้องดูว่าครึ่ง หลังนะครับคุณ เลียวจะแก้เกมยังไงฮะ
E vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa.
เพราะว่านี่ก็ เน้นเกมรับมาเต็มที่แล้วนะครับเซนเตอร์แบ็กสี่ คน ดี เอ็มเอฟสามคนนะฮะ
Dois gols de diferença no placar, três a um.
ก็ยัง โดนเจาะทะลุได้ด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่จังหวะ สวนด้วยนะครับ
Bola em jogo para o segundo tempo.
มาชมเกมอีกสี่สิบห้านาทีครับ
Acabei de saber aqui que não houve substituição no intervalo.
บาวเวอร์วางยาวให้กับโรนัลโดครับเอาบอลลงได้สวยครับเอาชนะฟันได้แล้วปาดเข้าไป แล้วเข้าฮอตครับลุมมินิเก้โอ้ทำอะไรดูง่ายไปหมดเลยครับคุณมัง
Lá vem o tiro!
สี่หนึ่ง ครับ แล้วไปประตูที่สองของเข้าไฮลูมินิเก้ครับแหมลงตัวทีเดียวครับคู่ศูนย์หน้าคู่นี้ครับโรนัลโดตันหนึ่งร้อยสองกับลูมินิเก้ตันหนึ่งร้อยครับ
Com três gols de vantagem, o jogo está decidido.
โอ้โห นาทีนี้ใครจะหยุดอยู่ครับกองหลัง แบบไหนจะหยุดอยู่ขนาดแผน
Todos já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo.
เซนเตอร์แบ็กสี่คนแล้ว ดี เอ็ม เอฟ สามคนนะฮะยังเจาะ
Olha, os caras têm uma facilidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área.
ได้แบบนี้ฮะท่านผู้ชมดูเดลิก ครับ ประกบห่างไปนิด นึงฮะ ฟันได ก็ไปประกบ
Pediram para tomar outro gol.
โรนัลโดนะฮะ แล้วเอาชนะโรนัลโดไม่ได้ครับ ฟันได
Agora eles têm três gols de diferença.
สี่หนึ่งครับ ลูมินิ เก้มาอีกแล้วครับจังหวะเกียร์ครับของฟอร์
A metida de bola.
นันโดตอเลสเรียบร้อยเหมือนกันครับ
Ninguém segura.
จังหวะเกียร์ของคุณเลียวอีกแล้วครับจากฟอร์นันโดตอเลสครับ
Eles diminuíram.
ได้คืนมาหนึ่งลูกครับเกียร์
Dois gols.
ดูนะดูเทคนิคนะครับเกียร์ย้อนมาแล้วจิ้มมาด้าน
Não tinha como ser diferente.
ขวานิดนึงแล้วแทงไปให้กับตอเลสเหมือนเดิมครับ
Bola rede.
แล้วจังหวะยิงก็เอี้ยวตัวหลบนิดนึงนะฮะเพื่อจะหันข้างเข้าหาปีเตอร์เช็คนะครับแล้วยิง
Tirou do goleiro e marcou.
แบบนี้
O que você de casa aí acha?
ผู้รักษาประตูรับไม่ได้ครับท่านผู้ชม
Será que vem reação por aí?
เอาละครับตีตื้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
Mandou por cima. E ele consegue o desarme.
คุณมังจะยกให้กับโรนัลโดครับไม่ผ่านฟันไดเอาละฮะฟันไดชนะโรนัล โดได้บ้างนะครับ
Bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso.
เวียร่ายัดไปครับตอเลสเอาละฮะ
Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu.
คุณเลียวมีโอกาสบ้างครับลูมินิเก้รอเชิงอยู่ครับจะยิงหรือจะแทงดีครับจะ แทงแล้วใจร้อนยังไงดี
Vai meter pro gol? Passe pra frente.
สองจิตสองใจครับจะยิงหรือว่าจะชิ่งดีเสียบอลไปให้กับ คุณมังไปแล้ว
Lá vem o contra-ataque.
เวียร่ามาครับเติมขึ้นมารอเติมขึ้นมาครับแบ็คขวาบาวเออร์บาวเออร์โอ้โหโดนประกบ
Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber.
ซ้ายแล้ว มีสไลด์จากด้านหลังด้วยนะครับ
O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta.
โดนบอลนะฮะ มาที่ลูมินิเก้ครับตอ เลสคุณเลียวมีโอกาสบ้างครับตอเลสตวัดมาด้านในแล้วปล่อยบอลไปข้างในให้กับ
Segue o jogo.
กุลิตไม่ถึงอ้าวเป็น
Aí não, pra frente.
จังหวะฟาว
Pra mim, a falta foi bem clara.
ครับแบบนี้ใครฟาวโอ้โหกุลิตไปฟาวครับท่านผู้ชม แหม เหลี่ยมของคาร์ลอสดีกว่านะครับหุบเข้ามาช่วยข้างในนะฮะ เหลืออีกสองลูกครับกับเวลาที่เหลืออยู่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ต้องเปลี่ยนปรับทัพบ้างแล้วครับ ตอเลสฝั่งของคุณมังก็ฟิตนะฮะฟิตปังเลยนะครับแต่ว่า ตัวหลักน่าจะเป็นโรนัลโดกับลูมินิเก้แบบนี้นะครับก็เลยเลือกใช้ ลุงลุมกับโรนัลโดดีกว่านะครับแล้วเวอร์ชันตันหนึ่ง
O técnico sentiu que precisava de gente nova no time.
ร้อยสองด้วยนะครับ ดูเหมือนว่า คุณเลียวจะถอดกุลิตออกไปนะครับแล้วส่งอิเนสตา
O técnico muda duas vezes para dar uma chacoalhada no time.
ลงมานะครับ กองหน้าก็ ถอดตอเลสออกนะครับ แล้วส่งโรนัล
Será que ele vai só mudar nomes ou vai mudar números também, hein, Milton?
โดลงมานะครับนั่นหมายความ ว่าคู่ศูนย์หน้าตอนนี้เนี่ยเหมือนกันแล้วนะครับ เป็นโรนัลโดกับลูมินิเก้ครับยืนคู่กันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จังหวะโซแคมเบลครับทันแล้วจ่ายเข้าไปแล้วฉลับนิดนึงครับเอาละครับเป็นบอลของคุณเลียวบ้างครับยังไม่ออกครับ
Ele mandou a bola para frente.
เบคเกนบาวเออร์ เวล่าครับยัดไปด้านในครับโรนัลโดคืนมาที่วิเอล่าครับเวล่าไหลไปให้
Recebe Ronaldo. Bola enfiada pelo meio da defesa, batida!
กับลูมินิเก้จับบอลได้แล้วยิงด้วยซ้ายครับ ทางหน้าต่างไปนิดเดียวครับท่านผู้ชมมา
Ele estava na cara do gol e perdeu, hein?
ก็น่ากลัวทีเดียวครับ
Que
จังหวะไหลจังหวะแทงของคุณเลียว
fase!
ครับ
Essa defesa está indefensável. A todo momento o adversário está na cara do goleiro.
แต่ว่ายังไม่ เข้ากรอบครับจังหวะ เมื่อสักครู่ แหมเปลี่ยนเกมได้เหมือนกันนะครับสำหรับโรนัลโดที่ลงมาครับตัวยิงไกลได้ดีนะฮะ ตัวบังตัวพลิกได้นะครับตัดได้อีกแล้วครับโรนัลโดโรนัลโดยัดมาให้กับดูมินิ
Ronaldo. Ronaldo
เก้
tentou a metida de bola.
แต่ว่าลึกไปครับ แหมน่าเสียดายครับ เหลือเวลายี่สิบนาทีครับ ดูจังหวะขึ้นเกมของคุณมังนะครับรอจังหวะเติมรอจังหวะ นักเตะวิ่งนำทางนะครับ
Beckham fez o lançamento para frente.
เราเสียบอลไปเอ้าแล้วไปชนกัน ไม่ฟาวด้วยครับแม่
Carlos.
ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ครับลูมินิเก้ บอลอยู่ที่คัมเบโซครับโรเบโตคาร์ล อส
Meteu a bola para frente.
วางเข้าไปแล้วลูมินิเก้ไม่ถึงครับไม่ผ่านเด ลิก
E o time consegue conter o avanço do adversário.
อิเนสตา มาที่โรนัลโดครับเอ้าจ่ายไปติดส้นเท้าของสโคครับอิเนสตายัดไปทีนึงครับลู มินิเก้
Procurou alguém ali na frente.
แล้วไหลไปให้กับโรนัลโดครับเอาชนะได้แล้วว่าเสียจังหวะสุดท้ายครับแม่แต่ว่า
E é escanteio.
ก็ยังได้ลูกเตะมุมนะครับ เวลานี่มันบีบหัวใจเหลือเกินนะ ครับบูบาเออร์ครับ
Foi um passe curto, não deu para aproveitar.
เล่นสั้นๆไปแค่ไปลูกสูตรครับจังหวะนี้โยน เข้าไปต้องได้มงครับลูมินิเก้
Olha lá, ela está
โอ้โหลูกสูตรแบบนี้โยนเข้าไปต้องได้มงแต่ว่าจะเข้าหรือเปล่า
Ih, rapaz, mas conseguiu perder.
อีกเรื่องหนึ่ง จังหวะนี้ไม่เข้า กรอบครับคุณผู้ชม
Perdendo de dois gols de diferença, perder uma chance como essa dói ainda mais.
อ่า ต้อง หยุดเกมอีกครั้ง หนึ่งครับใส่รายละเอียดกัน
Mas tem tempo para reverter.
เต็มที่นิดนึงฮะคุณมังยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะครับ เอาละครับจะส่ง เอ่อนิโคโลซานิโอโลลงมานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ฟิตนะฮะแต่ว่าลงมาเป็น เอ เอ็ม เอฟ ในช่วง ท้ายเกมนะครับแล้วก็คูลิบารี่นะครับ ลงมาแทน เบคเคนบาวเออร์ที่ stamina หมดแล้วนะครับแล้วก็เอาโซคัมเบลไปยืนเป็น ซี บี ทางด้านขวานะครับตั้งเป็น ซี บี แล้วก็เอ่อ คูลิบารี่ที่มีความสดกว่าเนี่ยมายืนข้างในนะครับอ่ะ
Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco.
ก็เป็นแท็กติกของแต่ละคนนะครับ อ้าวทางฝั่งของคุณเลียวนะครับผมเปลี่ยนตัวสุดท้ายนะครับส่งโรเบลูลูกากูนะครับลงมาแทนคาวไฮลูมินิเก้ด้วยนะครับจะเป็นตัวพลิกเกมได้หรือเปล่าครับในช่วงสิบนาทีสุดท้าย
Vieira.
โรเบโตคาร์ลอสครับ ยัดมาให้กับลูมินิเก้โอ้ยแต่เหลี่ยมไม่ดีครับโดนเดลิกแย่งไปแล้วเป็นจังหวะของคุณเลียวบ้างครับขึ้นมาทางตรงกลางนะครับอิเนสตาดูการเคลื่อนไหวของเวียร่าฝั่งของคุณมังนะครับย้อนหลังไปหลอดักแล้วดักได้ด้วยครับแม่เอาแล้วจะเสียบอลให้
Iniesta. Ronaldo. Chegou na marcação e recuperou a bola.
กับลูกากู หรือเปล่าครับ โรนัลโดครับไปเก็บบอลมาได้แล้วไหลมาให้กับเบคแคมตวัดเข้าไปลูกากูไม่ถึงครับแม่ต้องคืนไปที่ปีเตอร์เช็คเลยครับ
Bola enfiada entre a marcação. Vem o passe.
แม่การเล่นเกมรับของคุณบังก็ ใช้ได้ทีเดียวนะฮะ
Jogou a bola lá pra frente.
ช่วงท้ายเกมครับมาดูจังหวะบุกของคุณเลียวอีกครั้งหนึ่งครับไหลกาดมาที่เบคแคมตวัดมา
Rijkaard. Beckham.
ลูกากูปล่อยบอลไหลแล้วหวดด้วยขวาครับ
A metida de bola. Vem a batida.
มา
Grande defesa do goleiro.
มุมมันค่อนข้างแคบนะ ครับ
Esse é o goleiro que eu gostaria de ver
ยังไปเข้ามือของปีเตอร์เช็คครับ
de defesa.
มาฟิตมาฮิตมาร้อนแรงเอาช่วงท้ายเกมนะครับคุณเลียว ได้ทำเกมรุกอย่างต่อเนื่องครับ ไหลกาด เด่นสั้นๆครับ
Rijkaard.
น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนะครับเวียร่าตวัดเข้าไปด้านในอิเนส ตา
Abriu o jogo pela ponta.
ยังได้อยู่ครับพยายามที่จะล็อกหลบไม่ผ่านคาร์ลอสแล้วบอลออก
Não vai acontecer mais nada.
ข้างผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไป
O juiz está encerrando a partida. O futebol não tem segredo.
เลยครับ แมตช์ นี้ทางฝั่งของคุณมังนะครับผมแชมป์เก่าซีซั่นที่สามสิบสองนะ
Jogaram bem e ganharam. Algum comentário sobre a partida de hoje? Espero o resultado, foram melhores o jogo.
ครับเอาชนะ คุณเลียวแชมป์เก่าซีซั่นที่ ยี่สิบสาม ไปได้ สี่ ประตูต่อสองนะครับสกอร์รวมคู่นี้นะครับผมก็คุณมังเอาชนะไป เจ็ด ประตูต่อ สี่ นะครับผมผ่านเข้าไปสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับพบกับคุณจอมต่อไปนะครับโอเคนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะมีคลิปการแข่งขันที่เราจะออกมาให้รับชมกันนะครับในแมตช์ที่จบไปแล้วนะครับเพื่อเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะอัปเดต PES สองพันยี่สิบ ต่อไปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ